เพื่อนๆหลายคนก็ยังสงสัยนะครับว่า Notion น่ะที่ผมรีวิวนะครับไปหลายคลิปแล้วนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆเข้ามาสั่งซื้อนะครับ บางคนเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไร บางคนยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ มันก็เป็นแพลตฟอร์มนะครับสำหรับทำให้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ แพลตฟอร์มนี้ก็สามารถโหลดแอปได้นะครับ เขามีอธิบายไว้เหมือนกันนะ นี่เลยครับ แพลตฟอร์มนะครับที่ออกแบบมาช่วยให้เราจัดการงานนะครับ ข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อย่างน้องสาวผมที่เคยทำคลิปไปนะครับ เอามาจดรายรับรายจ่ายนะครับ ประจำปีได้ด้วยนะครับ สามารถจดหลาย ๆ อย่างลงในแอปได้นะครับ อย่างเช่นเห็นไหมครับ วางแผนงานนะครับ หรือว่าโปรเจกต์ต่าง ๆ นะครับ สร้างรายการสิ่งที่ต้องทำตารางการทำงานนะครับ มันจดได้หมดนะ แล้วก็แผนการดำเนินงานในเพจเดียวได้หมดเลยนะครับ สามารถเก็บข้อมูลได้ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์นะครับ แชร์เพจการทำงานได้ด้วยนะครับ ส่งเสริมการเรียนรู้ครับ สร้างบทเรียนในเพจได้ด้วยนะ เขาเรียกว่าเพจนะ ตัวข้างในเนี่ยเขาจะใช้คำว่าเพจคล้ายๆกับแอปสีฟ้าแอปสีฟ้า ต้องพูดแบบคำย่อนะ เดี๋ยวผมใส่พิกัดไว้ให้แล้วกันนะทุกคนนะ แล้วก็เล่มนี้ลองจัดไปอ่านได้เลยนะครับ